ส่วนเทศกาลออกพรรษาก็ เป็นเทศกาลที่อาตมาก็ออกพื้นที่เหมือนกัน ในพรรษา3 เดือนก็งดการบรรยายทั่วประเทศ ก็เข้าจากศีลเข้าจากศีลภาวนา ก่อนหน้านั้น2 ปีกับ2 ปีมาก็ เรียนเป็นเกือบ50 จังหวัดทั่วประเทศไทยเรา น่าจะเหลืออยู่ประมาณ27 จังหวัด ยังไม่ได้พื้นที่ แต่50 จังหวัดก็ตีเป็นพื้นที่วัดต่างๆประมาณเกือบ200 วัด เป็นการสะสมบุญร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เนื่องจากว่าธรรมะนวาวัง เป็นหลักธรรมที่พระองค์ อยากจะให้ญาติโยม พวกเราเอาเป็นคู่มือชีวิต เอาเป็นคู่มือชีวิตของพวกเรา เอ๊ะถ้าบอกนี้ว่าเอ๊ะโยมก็มีคู่ชีวิตอยู่นะ ถ้าผู้หญิงก็ต้องมีสามีเลย ผู้ชายก็มีภรรยา แสดงว่าคู่ชีวิตของสามีภรรยา ยังไม่เพียงพอ ยังไม่เพียงพอ สามีภรรยา เป็นได้ ไม่มากเพียงพอ แต่ว่าถ้าเป็นสามีภรรยาที่มีหลักธรรม มีธรรมะมีหลักธรรมในหัวใจก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข และนี่สามีถ่ายทอดให้กับบุตรหลานพวกเราด้วย ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นเจริญรุ่งเรือง หลักธรรมที่ง่ายต่อการเอามาดำรงชีวิตของครอบครัวก็เป็นหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์ผู้รู้ในที่นี้ และก็ญาติโยมก็พากันปฏิบัติมาช้านาน ไม่ได้เป็นหลักธรรมที่ใหม่อะไรเลยของธรรมะ แต่เพียงแต่ว่า ประการแรกเนี่ยพระองค์อยากให้ พวกเราชาวพุทธทั้งหมด เน้นเข้ามาหาที่เรื่องของพระรัตนตรัยญาติโยม เรื่องของพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่สำหรับญาติโยมที่อยู่ที่นี่ก็เป็นเรื่องเก่านั่นแหละ ก็เป็นเรื่องที่อาตมาก็รู้ตั้งแต่เด็กครูบาอาจารย์ท่านก็สั่งสอนผมญาติโยมมาตั้งแต่ท่านบวชเข้ามาหรือก่อนหน้าที่ท่านบวชท่านก็อบรมสั่งสอนพวกเรา ก็เป็นเรื่องเก่า แต่ว่าเป็นเรื่องเก่าที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยยังไม่ได้เอาไป ประดับไว้ในจิตใจพวกเราในทุกขณะเวลานั่นเอง เป็นเรื่องเก่าที่เราทั้งหลายได้ทั้งหลายบอกท่านมาที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ต่อเมื่อมีการ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเข้าวัดฟังเทศน์อย่างเงี้ยอย่างวันนี้ก็มาแล้วอรหังสัมมามาเรื่องนึกถึง ก็เราก็ได้ถึงพระพุทธพระสงฆ์ แต่ว่าหลีกอย่างนี้ไปตัวใครตัวมันก็จะอยู่ ใช่ไหมพอหลีกจากวัดไปก็ทุกคนก็มีหน้าที่แต่เดี๋ยวก็จะมีหน้าที่ทำการทำงานทุกอย่างเลย ชื่อของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หายไป ในเวลาเดินจากวัดเนี่ย แต่เป็นชื่อกลับมาที่ทำงานของญาติ ถ้าใครอยู่วงการบริหารจังหวัดก็จะเป็นชื่อของอะไรนะปลัด ก็จะเป็นชื่อของลูกน้องเป็นยังไงลูกเป็นยังไงก็จะเป็นชื่อของเขามา มันก็จะมีชื่ออย่างเข้ามาคนเยอะมากซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นธรรมนาวาก็เลยสร้าง เขาเรียกว่าสร้างเทคนิคก็ได้ญาติโยมที่ให้ญาติโยมทั้งหลาย นำชื่อของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไประลึกนึกถึงได้ทุกขณะเวลาได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย แม้แต่ตัวอาตมาเองทุกวันนี้ นั่งเครื่องบินมาหาญาติโยมหรือเวลาทำงานในมหาลัยหรืออะไรก็แต่ว่างไม่ได้ ก็จะนึกถึงชื่อของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ด้วยบทบริกรรมง่ายๆญาติโยม บทบริกรรมนี้เป็นบทบริกรรมที่คนแก่คนเฒ่าแต่ว่าเรารู้จักแล้ว อาตมาเชื่อว่าที่สารคามน่าจะรู้จัก พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระสงฆ์พระเจ้าคุณไม่ได้ยิน คนเฒ่าคนแก่เราสมัยโบราณเคยพูดอย่างนี้ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าแล้วก็กราบพระลง สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐกราบพระลง กราบสามครั้งนั่นแหละ อาตมาได้บอกว่า พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อันประเสริฐข้าพเจ้าตอนที่เรากราบ แต่หลังจากนั้นเราไม่ได้ระลึกนั่นเองธรรมะเราพระองค์เลยบอกว่าเอามาระลึกทุกขณะเวลาเนี่ย ระลึกนะโยมระลึกไประลึกมาระลึกที่มันอยู่ในภาคภาคของแม่โยมได้ ค่อยๆนึก อาตมาชอบพูดกับศิษย์ว่าทานข้าวมาเหมือนลงไปปั๊บพุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าที่พึ่ง เดี๋ยวข้าว พอตักข้าวมาที่สอนมาธัมโมเมนะโถระลึกมา พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระเจ้าเดี๋ยวข้าว ครั้งที่สามตอนนี้มาสังโฆเมนะโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งค่อยๆสอนจิตเราให้เขาเสพเรื่องของพระพุทธธรรมพระสงฆ์แยก ในทุกขณะเวลาที่ญาติโยมทำงาน ท่านมาเซ็นหนังสือเราจะเซ็นปั๊บ สมมตินะครับ มาเซ็นปั๊บ พุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเซ็นพื้นลายเซ็นท่านประหลัดศักดิ์สิทธิ์แน่นอน เซ็นครั้งที่สองก็อ้าวพอสองมาสองเซ็นปั๊บ ธัมโมเมนะโถธรรมเป็นที่พึ่ง เซ็นครั้งที่สามสังโฆเมนะโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เซ็น แต่เป็นการเซ็นที่พอด้วยสติ ใครที่เป็นหัวหน้า เราเซ็นเพราะเราเซ็นไม่ธรรมดาประกอบเราเซ็นก็เซ็นทุกเรื่องใช่ไหมครับ แต่เรามา บาทที่จะอยู่หัวใจพวกเราเรื่องถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ให้เอ่ยชื่อพระองค์ให้เอ่ยชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เสร็จแล้วอาตมาก็ใช้วิธีการ ปัจจุบันนี้ อาตมาทำงานมาในส่วนที่พอเสร็จ โตเวนะโตแล้วเสร็จ พระพุทธเจ้า เย็นลง เย็น มันก็ได้ใช้สติเพิ่มขึ้น ขึ้นบันไดแรกอยู่ขึ้นบันไดที่มหาวิทยาลัยสามชั้น อาตมาอยู่ชั้นบนขึ้นไปขึ้นเก้าสองพุทโธเมนะโถเก้าสองแต่ทางโมเมนะโถเก้าไปเรื่อยโถโถดีกว่าเดินไปเฉยๆอย่างนี้เนี่ยญาติโยม อาบน้ำแปรงฟันโยมก็ระลึกนึกถึงเลย บางท่านบอกว่ากลัวบาป ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตอนอาบน้ำจะบาป คนละเรื่องกันเนี่ยไม่ต้องกลัวบาป ใจเราดีใช่ไหมใจเรานึกถึงสิ่งดีๆเนี่ยเรานึกในภาพการโหหัวใจเราเนี่ยเพราะว่าหัวใจเราอยู่ตรงนี้ เราก็ค่อยดึงเข้ามาตรงนี้มันจะทำให้เรามีกำลังใจทุกการตื่นนอนช่วงเช้าจนถึงการเข้านอน แต่ปัจจุบันนี้ ญาติโยมหลายคนใช่ไหม ก่อนนอนเราเอาอะไรที่พึ่ง ยิ้มเลยโยม เราก็จะเอาไมโครมากเราก็จะเอาซัมซุงเราจะเอาโป้มากเลยเป็นที่พึ่งในประเสริฐของเราก่อนนอนทุกวันใช่ไหมเพราะว่าเราต้องเช็คก่อนหยิบมาแล้วปั๊บ เช็คแล้ว กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้คุณโยม เราเอาสิ่งที่เป็นภายนอกมาเป็นที่พึ่งเรา แต่สุดท้ายโยมจะหลับ บางคนหลับ4 5 6 7 ชั่วโมงตื่นมาเป็นปี พอตื่นมาก็เอาอะไรที่พึ่งละ ตัดสูตรเป็นที่พึ่ง เจออยู่หัวเราะแสดงไม่ใช่ แต่ก่อนเรามาก็เคยเห็นพระก็เหมือนกัน ไม่ใช่เคยเป็นที่พูดนี่เคยเป็นแต่ทุกวันนี้เอาตื่นมาไม่เอาตื่นมาก็นั่งสติลงก็พุทโธเวนะโถเวหัวใจตั้งธรรมโมนะโถเว5 นาที คุณโยมเราเรื่องอย่างนี้5 นาทีตื่นนอน5 นาทีตั้งสติให้ดีแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เราเริ่มนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนที่เราจะลุกไปแปรงฟัน5 นาทีได้บุญ5 นาที แล้วก่อนที่โยมจะหลับก่อนเราจะนอนเราจะนอนไป อย่าไปนอนมือไหนหน้าตา นอนเอามือใส่อกเราไว้กำอกหัวใจไว้แล้วก็เลือกไปพุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมโมเมนะโถพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังโฆเมนะโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง5 นาทีเดียว โยมกล่อมทุกวันทุกวันทุกวัน1 เดือน30 วัน จิตโยมจะเริ่มเสพเรื่องใหม่เรื่องที่เป็นใจที่พึ่งได้จะเสพเรื่องพระพุทธศาสนา โยมจะหลับสบาย ฝันดี ไม่พออาจจะได้เลขดี ใช่ไหมพูดเลยอย่างนี้ มันจะให้เราใจดีก่อน ตื่นมาแล้วก็ใจดี มันเข้ากับหลักครูบาอาจารย์ที่สอนพวกเราเอาดีไปต่อดี เอาดีก่อนนอนนอนหลับไปก็ใจดีหลับไปฝันไปดีหมดแล้วก็ตื่นมาก็ดีใจเอาดีไปต่อดีก็ดีไปเรื่อยดีเรื่อย แต่ถ้าก่อนนอนคุณโยม ถ้าเป็นอย่างที่เรามาพูดคือเราไปเสพข่าวก่อนเราไปเสพเรื่องไม่ดีก่อนไปเสพเรื่องราวต่างๆในโลกมันเยอะมากที่อยู่ในโลกโซเชียลเยอะ เรื่องจิตเราก็เสพไปเสพไป มันก็ไปหมักหมมในความคิดฝันว่าจะคุ้มค่า ตื่นมาก็เริ่มติดการเสพอีกเหมือนกัน แสดงว่าคุณโยม ใจเราความรู้สึกเราเสพเรื่องอะไรบ่อยๆมันจะเสพเรื่องนั้นบ่อยๆเราก็ต้องมาฝึกเราใหม่ ที่เรามาพูดย้ำไปให้โยมได้ฟังเพื่อให้โยมเราไปฝึกดูเพราะอะไร โยมไม่ต้องไปว่าให้สามีฝึก โยมไม่ต้องไปบอกให้ภรรยาฝึก โยมไม่ต้องบอกให้ลูกตัวเองฝึก เราฝึกเราก่อน เมื่อโยมฝึกแล้วสามีภรรยาจะตกใจ ภาษาเราเนี่ยเรียกไปเรียกภาษา อีสานมาก็ โอ้ยเนี่ยเรียกอย่างนี้เรียกไป ทางผัวทางภรรยาโอ้ยผัวปล่อยเป็นอย่างเรียกไป ตะกี้เมาเรามาก โวยวายคือเมาเรามากพอคุณโก้ไม่น่าหัวเรา แต่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นได้สุด ที่บ้านอาตมาเนี่ยคือโนนศิลา มีเป็นเปลี่ยนไปได้ เปลี่ยนพฤติกรรมได้หมด แต่ที่เคยทานเหล้าเลิกเหล้า เพราะอำนาจของการมีชื่อไว้ในใจ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเป็นเรื่องสำคัญมากที่พระองค์ปรารถนาอยากให้ญาติโยมทั้งหลายซึ่งเป็นลูกหลานของพระองค์ท่านได้ระลึกนึกถึง ไม่ได้หมายความว่าอย่างที่นำมาบอกว่าไม่ได้หมายความว่าทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมไม่ได้นึกถึงพระพุทธศาสนากันเรานึกถึงกันอยู่แต่เป็นการนึกถึงที่ให้เปอร์เซ็นต์ไว้ที่วัดมากที่สุด คือนั่นหมายความว่าถ้าโยมไม่ได้มากราบท่าน โยมก็ไม่นึกถึงไง แต่จะทำยังไงให้ไปนึกถึงที่บ้านบ้างที่ทำงานบ้างที่อะไรบ้างเพื่อให้เป็นกิจลักษณะพอเป็นกิจลักษณะเสร็จปุ๊บ ลูกโยมหลานโยมก็จะใกล้ๆเข้ามาหาโยมเองด้วยบารมีของท่าน ปัจจุบันนี้อาตมาอยู่วัดชูจิต แต่ก่อนเนี่ยรุ่นท่านพระครูปีชาเป็นลูกศิษย์มาเลี้ยงมาตั้งแต่สามเณรท่านเลขาจังหวัดวัดประชา เขาจะไม่เห็นภาพอาตมายิ้ม เขาจะไม่เห็นภาพอาตมามีจิตเมตตา เขาจะเห็นภาพอาตมาเหมือนผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งเหมือนทหารคนหนึ่งพ่ออาตมา เคยเป็นอธิบดีมา ก็มาฝึกเรียนแต่ก็เป็นทหารผสมพุทธ ประเภทว่านี้แล้วก็ฉีก เป็นแต่ปกติเป็นแต่ก็เหนียวมากแต่ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นรอยยิ้ม อาจารย์ทำไมยิ้มสมัยเขาเป็นเองบ้าง บางลูก พอเขาบอกว่าอาจารย์ยิ้มแล้วดูโลกมันสวย แต่สมัยก่อนเนี่ยดี หน้าบูดหน้าบึ้งเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนอาตมา คือมันเปลี่ยนตัวอาตมาก่อน พระรัตนตรัยเปลี่ยนอาตมาก่อน ในวัดชูจิตปัจจุบันเนี่ย100 กว่ารูปเดี๋ยวนี้180 รูปไม่170 รูปก็ดี เห็นอาตมายิ้มทุกวัน ไม่เห็นหน้าบูดแล้ว เขาก็มีความสุข บางรูปเขาก็บอกว่า อาจารย์ทำหน้าบึ้งเดินไม่ได้เลย ดูดีกว่า บางรูปก็บอกว่าดูไม่ดี ก็แล้วแต่ นี้แหละท่านแจ้งสายวันนี้ชาว บ้าน น่าจะเป็นเขตอำเภอเมือง อำเภอเมือง ญาติโยมทั้งหลายเราลองเอาไปฝึกตัวของเราก่อน ไปฝึกเสร็จปุ๊บเนี่ยโยมจะได้หนึ่งสิ่งที่โยมได้คือเราได้ตอบแทน จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งคือตอบแทนภายนอกก็คือตอบแทนคุณของบูรพากษัตริย์ของพวกเรา ตอบแทนคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็คือบูรพากษัตริย์ตั้งแต่นับเบื้องต้นมาจนถึงปัจจุบัน ได้ตอบแทนพระองค์ท่าน เพราะว่าพระองค์มีความมุ่งมั่นมากอยากใช้ ธรรมะเป็นของพระราชทาน สิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยพระราชทานมาถูกแล้วทุกอย่างที่เป็นภายนอก วัตถุสิ่งของ และก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่ได้ใช้หลักธรรมะดำเนินชีวิตและใช้หลักธรรมะพระราชทานมาก่อนก็ทำมาตลอด แต่ประโยชน์ว่าเรื่องของพระรัตนตรัยมันเป็นสิ่งที่ควรจะเอามาพูดกันให้มากที่สุดพระองค์ก็เลยใช้ตรงนี้ออกมาเป็นการขับเคลื่อน และเว็บไซต์ล่าสุดก็ขึ้นมาแล้ว ถ้าโยมเป็นหน่วยงานราชการโยมก็ไปเว็บไซต์สำนักงานพระราชวัง โยมก็จะเห็นเว็บไซต์ขึ้นมาว่าให้ พวกเราทั้งหลายเจริญสมาธิด้วยการระลึกถึงคุณของพระพุทธสงฆ์ เนื่องในวันของวันที่13วันที่13ที่นี้ อันนี้คือบทบาทแรกเดียวธรรมราวาก็เลยเริ่มมีการขับเคลื่อนเรื่องของพระพุทธศาสนาให้ครูบาอาจารย์ผู้ช่วยกันเสริมเข้าไป ซึ่งครูบาอาจารย์ผู้ในพระคุณทุกท่านแต่ละจังหวัดพอได้ทราบเรื่องนี้ก็ช่วยขับเคลื่อนกันมาเรื่อยๆไม่ได้มีการเหนื่อยหน่าย อาตมาเองก็บอกตรงว่าถ้ามีครูบาอาจารย์ถามว่าเหนื่อยไหมญาติโยมถามว่าเหนื่อยไหม ถ้าจะตอบว่าเหนื่อยนี่ก็ มันก็ทำเหมือนกับว่าท่านจะไม่สบายใจ ก็จะกลายเป็นห่วงเรา ก็เลยบอกไม่เหนื่อยครับมีความสุข เพราะแต่ก่อนนี้ก็ คือพูดง่ายๆญาติโยมก็คือแต่ก่อนสอนหนังสือ ไม่ได้ออกอาตมาไม่ได้ออกพื้นที่ ก็เพิ่งมาออก2 ปีนี้ สรุปก็คือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ของธรรมราวัน ลงสู่พื้นที่จังหวัดสารคามซึ่งจะมีในครั้งต่อไปหลายที่ เพื่ออยากปลุก หัวจิตหัวใจของ หน่วยงานข้าราชการทั้งชาวบ้านคุณแม่คุณยายทั้งหลายซึ่งเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว ซึ่งเป็นคนที่ ลำลุบำรุงพระพุทธศาสนาตามวัดตามวาอยู่แล้ว ให้ปลูกฝังจิตตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะเราจะต้องถ่ายทอดพระพุทธศาสนาให้กับลูกหลานของเราพ่อแม่ อีกหน่อยพวกเราก็ตายไปแล้ว เมื่อวานไปที่เพชรบูรณ์ ไปภรรยาที่เพชรบูรณ์ คุณพ่อสนามที่การวันที่53 ปี 93 ปี ก่อนที่ท่านจะตายท่านมือขวาทับมือซ้าย เป็นโยมมือขวาทับมือซ้าย ระลึกพระพุทธธรรมพระสงฆ์ นิ่งสนิทเลย ลูกๆหลานก็ดีใจ แต่ท่าน93เหมาะสมสมควร แต่เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน อาตมานั่งอยู่นี้อายุ51อาตมาอายุ51ก็ไม่รู้ว่าดีคือดีเดินไป ตกบันไดตายไปอย่างนี้ ถือว่าเดินไป เดินลงเทศไปบันไดขั้นที่สองก็เหยียบขั้นที่สี่ หัวมั่มลง เดี๋ยวหลวงพ่อก็ตั้งงานศพนี่จาวัฒนธรรม เป็นเรื่องปกติ แต่จะทำยังไงให้ใจเราไม่ตาย อันนี้สำคัญเลย ให้ใจเราเนี่ยมันไม่หวาไปกับความตาย เรากลัวแต่ความตายเรากลัวว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณยายของเราลูกหลานเรา จะต้องพลัดพรากจากเราเนี่ย แต่เราจะทำยังไงให้เรามีที่พึ่งทางใจโดยที่คนเหล่านั้นพลัดพรากไปจากเราแต่ใจเราเนี่ยมี ใจเราเนี่ยมีที่พึ่ง นอกเหนือสิ่งใดก็มีแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณโยมมีแค่พระพุทธพระสงฆ์พอที่จะเป็นที่พึ่งอันสุดท้ายให้กับใจเราได้ เพราะเราไม่สามารถพึ่งครูบาอาจารย์ที่ได้ จนตลอดภพชาติที่เราจะไปข้างหน้า ท่านก็จะไปของท่านตามบุญกรรมของท่านเราก็ไปตามของเรา เพราะเราไม่สามารถพึ่งพ่อแม่เราได้ ในภพข้างหน้า เพราะไม่รู้ว่าพ่อแม่เราจะอยู่ในภพนี้ เราก็อยู่ในภพนี้เราก็อยู่ มีอย่างเดียวที่จะนำเราไปก็คือการเป็นผู้มีกรรมดีบุญดีในหัวใจนำภพเราไป และสิ่งที่เป็นบุญดีกรรมดีที่ง่ายเป็นกุศลธรรมเป็นมหากุศลธรรมที่ง่ายที่สุดคุณโยม ง่ายมากมีแค่การ ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์เขาเรียกภาษาบาลีว่าพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติระลึกไว้อยู่ตลอดตลอดเนืองๆตื่นนอนจนถึงเข้านอนสร้างจิตเป็นมหากุศลไว้อันนี้แหละเป็นหลักประกันอาตมาตอนนี้เป็นอะไรไปไม่ได้สนใจ เพราะว่าจิตใจ มันเรื่องถึงแต่ชื่อของพุทธพระสงฆ์ 90% อีก 10% เผลอไปโน่นมันก็เปลี่ยนมาเผลอไปนี่มันก็เปลี่ยนมา โยมก่อน ตาดูหูฟังใจคิดชื่อพระพุทธพระสงฆ์ แต่คุณโยมตาดูมา ตาดูใช่ไหมหูฟังเสียงอะไรหูฟังเสียงใจโยมไปไหนนะ อันนี้ต้องถามคุณโยมเยอะนะบางคนใจอาจจะ อากาศร้อนจังเลยใจที่เศร้าเย็น คุณนายกำลังหัวเราะ อากาศเนี่ยมันมีมาแล้วเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องปกติ แค่นี้มันไปนะเราก็ต้องดึงมาหาพุทโธไปนะพุทโธ อันนี้ อยากให้โยมชาวบ้านหลายพวกเราฝึก